สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวเกษตรรายงานตัวครับตอนนี้ผมอยู่โยธณัฐฟาร์มนะครับผมอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อพันธุ์ที่อยู่ตรงหน้านะครับเพิ่นมีการซื้อขายกันล่าสุดนะครับ ผมก็ยินดีและก็ชื่นชมกับลูกศิษย์ผู้นี้อีกผู้หนึงนะครับที่กำลังก้าวมาอีกขั้นหนึงแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวสิได้ไปพ้อหรือไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับโอ้มื้อนี้อากาศดีมากเลยเสื้อคือสวยแท้ดิ
ครับ <laughs> เฮ็ดหัวตอนแล้วครับอาจารย์
นะ โอ้ครับผม
ผมโยธินนมแพนครับผมซื้อเหรียญซื้อตุ่มครับ เป็นศิษย์เก่า ม.กาฬสินธุ์เท่านี้แหละครับ
ครับ
ครับ
พื้นที่ที่เขายืนอยู่ตรงนี้อยู่ไสเนาะครับ
บ้านบ่อครับบ้านบ่อตำบลธัญญาครับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ถ้าพี่น้องอยากมาหรือว่าอยากมาเยี่ยมฟาร์มนี่เขาสิ คนจากไหนครับเนี่ย
มาบ่ยากครับอาจารย์คือมาฮอดแต่ก่อนจะเข้าบ้านบ่อถ้ามันจะมีคลองชลประทานใหญ่ๆอยู่ครับเลี้ยวข้ามคลองมาแล้วก็เจอสะพานก็เลี้ยวข้ามมาอีกฝั่งหนึงก็
อือฮึ ครับ ครับ
บ้านจะอยู่ห่างจากสะพานปูนประมาณ50 เมตรครับ
อ๋อครับมีสะพานแรกเนาะสะพานขามคลองนะพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ ครับ
เป็นคลองชลประทานผมก็มาง่ายๆครับผม วันนี้น้องตุ้มก็ได้เชิญชวนผมได้มาเยี่ยมยามเนาะนะครับเนี่ยด้านหลังครับผมเดี๋ยวให้น้องตุ้มนะครับหรือว่าหมอตุ้มที่เพื่อนกันนี่แหละครับว่าแนะนำให้พี่น้องหูจัก
ครับ ดึงออกมาอีก
อันผู้บ่าวรอๆตัวนี้นะครับผม
เพิ่นซื้อไอ้เจ้าเงินกาฬสินธุ์ครับผมเพิ่งนำเข้ามาได้ประมาณเดือนหนึงครับ
ได้ประมาณเดือนดึงครับ
แม่นครับพ่อเพิ่นเป็นเงินอุทัยครับ ครับแล้วก็แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้ครับ
ครับ
ผมว่าเหมือนเขาถอดพอมาเลยนะ
<laughs>
แล้วเป็นลูกครึ่งเนาะ
แม่นครับเป็นสายอีสานครับอุทัยครับ
โอ้ครับอีสานกับอุทัยนะครับอายุหลายปานไหนแล้วครับ
<laughs> ครับ ตอนนี้3 ปี 3 ปีครึ่งครับอาจารย์
3 ปีครึ่งเนาะ
ครับ
กัดยังบ่ได้เต็มวัยเลย
ครับ
นะครับปกติแล้วเท่าที่พี่น้องหูจักกันก็คือพูดละครับพี่น้อง5 ปีพูดละเพิ่นยังเต็มที่เลยนะครับผมน้องตุ้มไปพ่อเงินกาฬสินธุ์ตัวนี้อยู่ไสครับ
ครับ พอดีฮู้จักกันกับพี่หมอสันสารคามครับไอ้ควายงามฟาร์มกองทองครับชื่อเฟซเพิ่น ครับที่นี่เพิ่นมีพ่อพันธุ์อยู่3ตัวก็เลยไปขอแบ่งน้ำอ้ายเพิ่นมาครับก็สืบเล่ากอมันก็แม่มันก็อยู่กำมะลาไสยนี่นะครับใกล้ๆกันของเสียชาติ
อืม อืมอืม
แล้วที่นี่ไปเห็นแล้ว ก็ขอแบ่งเพิ่นมาครับกับไปมักน้ำเพิ่นนั่นแหละครับ
ครับ
ครับว่าสายเลือดมันพันธุกรรมมันชัดเจนดีครับ
อืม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 ครับโอ้รูปหล่อนะครับพี่น้องครับยังเป็นผู้บ่าวน้อยๆเลยล่ะเนี่ย
ฟันคูที่2ยังบ่ทันได้เตรียมครับ
นะครับ แม่นบ่ครับ
ครับผม
ขาใหญ่นะครับกีบเล็บได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญคืออัตลักษณ์ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับมีอ่องจากอ่องนะ
3 อ่องอยู่ครับอาจารย์
สามเลยนะเนาะสามอ่องเอาให้น้องลาให้เพิ่นย่างเล่นได้ครับบ่เป็นหยังบ่ฝืนเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเขาจังคอยออกไป เบิ่งสรีระเพิ่นอยู่ข้างนอกอีกเทื่อนึงนะโอ้ครับรูปหล่อเลยนะครับกระซิบให้พี่น้องฮู้ว่าหมอสารเพิ่นแบ่งมาหลายปานใด
ครับ แบ่งมากับอ้ายเพิ่นเกือบ400,000ครับอาจารย์ <laughs> ครับ
ครับ โอ้ โอเคครับผม ครับพ่อจะไปต่อใดเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นราคาแบ่งปันเลยได้นี่ผมว่า
แม่นครับ
ถ้าสมมติว่าหมอตุ้มได้ไปสืบ สายพันธุ์สืบสายเลือดแล้วผมว่าถอดแบบมาเลยล่ะเนี่ยพี่น้องครับเห็นความรูปหล่อของเหมือนถอดป๋าเงินออกมาเลยล่ะนะครับป๋าเงินกับตัวบ่ได้ใหญ่เด้ตัวนี้สูงหลายปานใดครับหมอตุ้ม
ครับ ครับ ไอ้ผมวัดล่าสุดประมาณ155ครับอาจารย์
เคยวัด 155เนาะ
ครับ
ยังสิขึ้นอยู่นี่เพราะว่าผมรู้สึกว่าท้ายที่สูงกว่าได้นี่
ครับครับ
ป๋าเงินกับสีซ้ำๆนี่แหละ158ละมั้ง
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาสมส่วนสรีระและก็ที่สำคัญคือลูกเพิ่นแต่ละตัวนะมีแต่ระดับแกนแชมป์หมดเลย
<laughs> ครับ
ตัวนี้นะครับหมอตุ้มออกมาแล้วอยากเอามาเฮ็ดในฟาร์มหรือมาเอามาต่อยอดอย่างไรครับ
ผมเอามาเฮ็ดรับฝากในฟาร์มครับอาจารย์
เป็นทับจริงมันว่าทับตัวจริงบ่
แม่นครับผสมจริงครับ
อนาคตสิมีน้ำเชื่อบ่
ถ้ากระแสตอบรับดีก็ว่าจะเฮ็ดอยู่ครับอาจารย์
อ๋อ
<laughs> ครับ
แต่ตอนนี้คือน้ำเชื่อยังบ่ทันได้เฮ็ดมันบ่
ยังบ่มีครับ แม่นครับ
บ่เป็นหยังครับเพิ่นยังแต่หัวผู้บ่าวหน่อย
<laughs> ครับ
ครับแต่ผมเห็นด้วยนะต้องเก็บสต็อกไว้สักหน่อยนึงนะ
ครับผม
ครับเก็บน้ำเชื่อแน่นะครับสัก 2,000 4,000 หลอดไว้นะ
ครับ <laughs> ครับ
ยังค่อยผสมมันว่า หมอตุ้มเห็นความงดงามหรือว่าความโดดเด่นของเงินตัวเนี้ย
ครับ
แวบแรกเลยแหละอยากได้อ่ะ
ครับ
เพิ่นโดดเด่นจังไหนมองใดแน่ชี้ให้พี่น้องเบิ่งแน่ครับ
ไอ ผมมักไอ้หนึ่งนะมันเป็นสายอีสานสายเพชรอุดรครับสายอุทัยบวกกันไหมครับแล้วมันจุดเด่นที่มันได้มากคือเนี่ยครับเรื่องข้อใหญ่ครับ
อือหือ อือหือ
ครับข้อใหญ่แล้วก็กระดานเขาก็ถือว่าเป็นควายสมัยใหม่อยู่ครับใหญ่ใหญ่ดีอยู่แล้วก็ช่วงกระดูกแข้งขาก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งอยู่ครับแต่ก็บ่ได้บึกกระดอดอกแต่ว่าเราก็อีกอย่างหนึงบั้นท้ายครับกับไอ้ลำตัวนี่คือมันสีลงทางอ่างทางสายเพชรอุดร
ครับ ครับ
ครับจะได้จุดเด่นมาช่วงนี้ครับ
อืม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  ครับ
ก็เลยไปเห็นก็เลยคิดว่ามันบ่ทันสมบูรณ์ครับตอนผมไปเห็นนะ ผมก็เลยคิดว่ามาอาจลองกินหัวอาหารอาบน้ำอาบท่าลองเบิ่งหามันอ้วนมันใหญ่ขึ้นกว่านี้มันจะเต็มมันจะ ร่างมันจะสมส่วนสมูทกว่านี้อยู่ครับ
แสดงว่าฟาร์มเก่าเพิ่นอาจจะเลี้ยงแบบธรรมชาติพอสมควร
เรื่องธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
<laughs> ธรรมชาติเลยครับ
อืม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 ตอนนี้ได้ ได้ผลงานได้ผลผลิตไปตอนนี้ครับ
ไอตอนนี้อยู่สารคามนั่นอยู่ของที่เก่าเพิ่นสะสมไว้แล้ว109ตัวครับ <laughs> ครับแล้วที่นี่ออกมาแล้วผลงานเพิ่นออกมาแล้ว5ตัวครับ
อยู่โซนแถวไหนครับหมอตุ้มพงษ์บ่
ไอ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นลูกของตัวนี้เลย
แม่นครับอยู่พุ่นเพิ่นสิซื้อไอเจ้าเงินพันล้าน
เจ้าเงินพันล้านนะครับพี่น้องครับลองติดตามมือแสดงว่าไอ้109ตัวนี่คิดว่าผสมจริงเหมือนบ่เป็นบ่
แม่นครับ ผสมจริงไปทั้งเบิดเลยครับ
อ๋อเพิ่นอาจจะทดสอบพอพันธุ์ตอนนั้นเนาะผมคิดว่าเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ผลงานเพิ่นออกมาแล้ว5ตัวครับได้ตัวแม่ทั้งเบิดเลย
หาตัวแม่เหมือนเลย
แม่นครับ
เว้ยคือสีดีแท้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวได้ติดตามไปเรื่อยๆมันว่าครับ
ครับ
โซนทางนั้นนะครับผมพวกลึงพวกไข่พวกนี้ก็สวยมากเลยนะครับพี่น้องครับผมได้ทายตอนที่เพิ่นอาบน้ำอยู่เมื่อกี้นะครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มผิวพรรณดีแล้วผู้หางไปได้ครับหาง งามเลยแหละครับนะฮะครับผม ครับพาเพิ่นไปย่างกลางแดดสักหน่อยนึงเนาะวนสักรอบนึงให้พี่น้องเห็นสรีระรูปล้อๆนี่ครับผม
ครับครับ ไปพี่มาไป เดิน ไปลงไป
นะครับ อันนี้ก็แม่นกองเชียร์นะครับผมเนี่ยครับกองเชียร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณลุงหน่อยครับ <laughs> เขาได้ออกช่องทูมูฟแล้วโอ้ย YouTube เลย <laughs> ครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องครับ เอาตรงนี้แหละครับผม อันนี้คือแดดเปรี้ยงป้างเลยนะครับ เดือนหงายตัวนี้ เดือนหงายสวยมากเลยเนาะ ครับวันนี้ อยู่ในฟาร์มเฮ้าเนาะหมอตุ้มได้ดูแลเพื่อนยังไงแน่ครับผมเอามานี่
ไอ
การให้อาหารกันยังสิไหมครับผม
การให้อาหารก็เอาให้เท่าที่เพิ่นกินได้ครับอาจารย์บ่ได้กรอกบ่ได้อีหยังหรอกครับแล้วก็เน้นคือผมมีแปลงหญ้านำก็เน้นหญ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ ครับเป็นหญ้าสดเล่นบ่
แม่นเป็นหญ้าสดครับ
เอาบ่เป็นหยังครับ น้องลาหมุนเพิ่นก็ได้ครับหมุนเพิ่นมาวนทางนี้ ครับให้พี่น้องเห็นนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับอีกสักประมาณปีครึ่ง ถึง2ปีพี่น้องตามมาเบิ่งได้นะครับผมนอกจากว่าหมอตุ้มเพิ่นปล่อยไปแล้วเนี่ย <laughs> ปล่อยสักล้าน2 ล้านจริงไหมเขาสิเอาอยู่เนี่ยนะ <laughs> ครับก็เป็นสัตวบาลที่ผู้หนึ่งนะที่มีความชื่นชม
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่นเรียกว่าหลงไหลเนาะ
แม่นครับอาจารย์
หลงไหลในปศุสัตว์นะครับเดี๋ยวจังไหนก็เดี๋ยวผมสิมีอีกคลิปนึงนะผมสิพาพี่น้องไปเยี่ยมไปยามฟาร์มเพิ่นนะครับที่อยู่ฝั่งข้างหลังนะครับเพิ่นสิมีเป็นกลุ่ม ควายนะครับสายพัฒนานะครับแล้วก็เพิ่นรับผสมตั้งแต่เอามาอยู่น้ำเฮาเนี่ยครับเนี่ยเพิ่นมีเอาอย่างมาฝากผสมบ่ตัวนี้มีบ่เริ่มมีไป
มีครับอาจารย์มีครับ
มีแล้วมันบ่
มีครับ
โอ
อยู่ในคอกตอนนี้ก็มีอยู่ครับ
้ครับ
คือลอกเอาทรงกลับอยู่ครับแต่ผสมแล้ว ครับ
ฝากช่องทางติดตามแล้วก็ฝากเบอร์โทรเพื่อพี่น้องสนใจเนาะอยากได้พันธุกรรมของเจ้าเงินกาฬสินธุ์เนี่ยครับผมหมอตุ้มเชิญครับ
ครับ ครับช่องทางติดต่อก็คือ Facebook ผมโยธณัฐฟาร์มควายงามเมืองน้ำดำแล้วก็เบอร์โทรผม 065-676-8067 ครับ
ครับถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามยินดีปะ
ยินดีครับ
ยินดีต้อนรับเนาะ
<laughs> มาเบิ่งมาแย่งให้น้ำก็ดีครับ
มากินน้ำเย็นน้ำกันมาคุยมาโซเลกันโอเคครับน้องหลาอันนี้แม่นมือน้ำบ่นี่
ครับผม <laughs> ครับ มือน้ำครับมือน้ำ
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นไหนม่วนบ่อยู่กับควายม่วนเนาะ ครับอ่ะโอเคครับพี่น้องครับจะได้กับฝากป๋าเงินเอาลืมบอกไป ค่าฝากผสมจริงจะไหนครับ
<laughs> ผมค่าผสมจริง
ครับ
2,000 บาทครับ เอาจนติดครับเอาจนขี้ข้านแก้มากพุ่นละ
ปาดราคาพี่น้องเลยเด้นี่
<laughs> ครับผม
ซื้อมาเอไดสีคุ้มทุนเนาะเห็นไหมฮะเอาบ่ไปอย่างเนาะเริ่มต้นเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
แต่ผู้ใดอยากเห็นผลงานก็เจ้าใดก็เพิ่นก็ แจ้งพิกัดแล้วล่ะทยอยออกเรื่อยๆแล้วตัวนี้ครับ100
ครับ
กว่าตัวแล้วนะครับ
ครับ
ที่เพิ่นผสมไว้กับตัวแม่นะครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณหมอตุ้มครับขอบคุณน้องหลานะครับผมจากโยธณัฐฟาร์มนะครับควายงามเมืองน้ำดำนะครับอ่ะครับผมขอบคุณการรับชมคลิปนี้ครับผมกับเงินกาฬสินธุ์ครับผมขอบคุณครับครับฝาก
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
พ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวน้อยๆตัวหนึ่งนะครับโบน้อยแล้วครับ ถามเบิ้งนะครับพี่น้องครับอีกประมาณ2 ปีครับให้เพิ่นเขาคอกแล้วเพิ่นแดดฮ้อนแล้ว นี่ครับ ถามเบิ้งนะครับอีก2 ปีเพิ่นสิย่างซ่ากว่านี้ นะครับ ครับนี่ห้าเล่มเพิ่นมันวะ
<laughs> ครับ
เพิ่นสิจำได้เนาะครับอ่ะเดี๋ยวลองปิดนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ